มาจ้าอาหารเที่ยงวันนี้หมกปลาแซลมอน
You didn't finish the those hot pepper, right? I was gonna get some to ship
Yes, yes.
Monday.
You have a lot up there. อืมมีมีคนมีคนเอ่อกองเชียร์อยู่ข้างๆ อันนี้คนนี้ก็กินปลาแซลมอนเหมือนกันนะคะ อยู่ข้างๆนี้นี่ก็กินปลาแซลมอนเหมือนกันนี่ How you salmon steam โอเคอ่าหมกปลาแซลมอนกับข้าวพี่น้องกับกับพริกนี่พริกลูกใหญ่ๆเป้านี่มีข้าวกับพริก อืม <laughs> อืมข้าวกับพริกหมกปลาแซลมอน อ่ามาดูกัน หมกปลาแซลมอน อันนี้เพื่อนเจี๊ยบเอามาให้ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เพื่อน เจี๊ยบ
But I don't think you're supposed to eat the lemongrass all the way.
I don't know, I didn't check yet.
You can chew it, but <laughs> you can.
<laughs> บอกว่ามันมีไม่ไม่บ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 ่สนุกแล้วมีคนมา <laughs> ถามอยู่เลย <laughs> มีคนชอบถามนะคะอืมมาเบิ่งพี่น้องหมกปลาแซลมอนเพิ่นนะมาเบิ่งไกลๆอืมเบิ่งหน้าตาเป็นแซ่บบ่อืมมาเบิ่งมาเบิ่งโอ้ยหมกปลาแซลมอนได้นี่เบิ่งไกลๆกันเลยนี่กินกับข้าวเด้อบัดอืมอืมมาทางนี้เขาสิได้เอาข้าวใส่เราไม่ได้นึ่งข้าวเหนียวเราจะกินกับข้าวเจ้านะคะวันนี้ อืมมาพี่น้องกินข้าวกับหมกปลาแซลมอน เพื่อนเอามาให้วันนี้เราก็มีลาภปากแล้วนะ <laughs> เราไม่ต้องทำเอง <laughs> มีคนทำให้กินนะคะ อืมแล้วก็เลยพี่น้องแป๊บหนึ่งไม่เคยมีความพร้อม <laughs> เดี๋ยวพี่น้องสิไปเห็นหาแนวห้องกันอ่าโอเค กินบนไว้แถ
Mm?
Done.
Mm.
<laughs> I be even eat yet. <laughs> ผู้ หนึ่ง
That's because you're talking too much.
<laughs> ผู้หนึ่งว่าท่านได้กินผู้หนึ่งกินอิ่มแล้ววันนี้นะมาเด้อมาซีมน้ำกันบัดนี้หมกปลาแซลมอนจานเขาก็งวยหน้างวยหลังแต่พี่น้องเด้อ here we go อืออืมดับแรกก็สิมาซิมห่อหมกนางก่อนได้ปะเนี่ยนางอุตส่าห์ทำมาให้ อืมนางมาขอตะไคร้แล้วก็ใบยอแล้วก็ใบแมงลักเมื่อเช้า
She just wrap everything with a look like uh look like hot pepper leaf on there too.
<laughs> Not hot pepper leaf. The what do you call that one?
Oh, the
The
kapao.
not กะเพรา Yeah, that one the sweet basil and other one is uh, the green one. This one here. I forgot English name. ใบยอใบยอ English name.
<laughs>
<laughs> อืมสิมีพี่แก้มเป้านี่มีพี่แก้มพี่ไม่ใหญ่ๆได้คุณ คุณ
You can tell it's fish because the, the flies are coming around really quick.
That's a salmon. อืม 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 อืมนางก็ทำใช้ได้อยู่นะ อร่อยของนางอยู่ thank you นะคะ เพื่อนเจี๊ยบ <laughs> อืมเที่ยวมาให้นี่รีวิวให้แล้วเนี่ยอืมอืม อืม อร่อยของนางอยู่หอมใบแมงลัก นางก็ใส่ใบแมงลักใบยอ ตะไคร้อืม นางห่อสวยเลยนะไม่ธรรมดาเด้อผมนางห่ออย่างสวยอ่ะ นางมาให้สามสามหมก อืม กับพริกสดเข้ากันอยู่แล้วใบมะกรูดนางใส่ใบมะกรูดด้วย อืม นางบอกว่านางอยากกิน ขอแต่เช้าแล้ว <laughs> ขอผักแต่เช้า อืมนะ อืม เม็ดพริกกระเด็นกระดอน อืม แซ่บอยู่เจี๊ยบแซ่บอยู่ thank you thank you เตรียมมาฝาก อืม ลาบปาก <laughs> เป็นคนมีลาบ <laughs> คนโน้นคนนี้เอานี้มาให้รีวิวต้องรีวิวให้เขาเดี๋ยวเขาไม่เอามาให้กิน <laughs> แซ่บแซ่บเจี๊ยบ อืม โจ กินไปหมกหนึ่ง
You know what? That's good. You don't you entertain yourself by talking to yourself.
ว่า
<laughs> You don't need friend. <laughs> Your friend is not your friend.
That's right.
<laughs>
เขาบอกว่า
It's a video going back to you.
เขาบอกว่าเมียเขาไม่ต้องการเพื่อน That's my friend in there.
<laughs>
They talk to my friend. <laughs> เขาบอกเมียเขาไม่ต้องการไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้ มีเพื่อนก็ใช่ไง คุยกับ เอฟ ซี ทุกคนอ่ะใช่ไหมคะทุกคนเห็น ไหม
Does your friend get mad at you?
Yeah, sometimes.
<laughs>
<laughs> Yeah, I have F C. And I talk like this, so they comment and we talk in comment.
Huh?
<laughs> เขาบอกว่าเมื่อนเพื่อนเมียเขาไม่ต้องมีเพื่อน พูดกับโทรศัพท์หรือพูดกับกล้อง มีเพื่อนแล้ว <laughs> ใช่ไหมคะทุกคน เอฟ ซี มามากินข้าวด้วยกันมาเร็วๆเร็วๆมากินข้าวน้ำกันสิ I calling them come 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 eat. <laughs> กองเชียร์อยู่ข้างๆหัวกวนเมียถ่ายวิดีโอลงคลิปโอ้ย อืม เป็นสันละพี่น้องเลยอืมอยู่ข้างๆมามามาแซ่บๆกันแซ่บแซ่บมื้อนี้อาหารเที่ยงอยู่เกาะกวมอเมริกาหมกแซลมอน ใส่กับสมุนไพรอืมมามามาแซ่บแซ่บ อืมบักพริก อืมแซ่บอยู่ไปแล้วเด้อ มื้อน้องเข้ามากินของกันไหมอืมมื้อนี้อาหารเที่ยงมีซ้ำนี่แหละไปไปแล้ว มาจะแซ่บกันไหมเด้ออย่าลืมมาเด้อถ่ายอยู่